เรามาเริ่มกันที่ข่าวดีๆกันก่อนเลยค่ะ ทางจังหวัดขอนแก่นค่ะ ได้ออกหน่วยแพทย์อาสาพอสว และโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนค่ะ ที่โรงเรียนบ้านผาน้ำเที่ยงหมู่ที่ 4 ตำบลบริบูรณ์ อำเภอสีชมพู จังหวัดขอนแก่น นายไกรสรกองฉลาดผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น เป็นประธานเปิดการปฏิบัติงานหน่วยแพทย์อาสาพอสว และโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนค่ะ
สำหรับการออกหน่วยแพทย์อาสาพอสว และโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนในครั้งนี้ค่ะ เพื่อมุ่งหวังให้ประชาชนได้รับบริการช่วยเหลือในด้านสุขภาพ ตรวจรักษาและป้องกันโรคการฟื้นฟูและส่งเสริมสุขภาพของประชาชนให้มีสุขภาพที่ดี ตลอดจนเป็นการเยี่ยมเยือนประชาชนของหน่วยงานสาธารณสุขที่เกี่ยวข้องค่ะ มีการจัดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสว ซึ่งได้รับความร่วมมือจากแพทย์ ทันตแพทย์ เภสัชกร พยาบาล ตลอดจนบุคลากรด้านสาธารณสุขจากหน่วยงานต่างๆ ของกระทรวงสาธารณสุขค่ะ มาให้บริการตรวจรักษาโรคทั่วไป ตรวจพิเศษอัลตราซาวด์ช่องท้อง ตรวจความผิดปกติของสายตาด้วย และมีการส่งต่อผู้ป่วยไปโรงพยาบาลระดับสูงขึ้นต่อไปด้วย ตลอดจนการให้บริการตรวจประเมินในด้านของพัฒนาการเด็กอ่อนก่อนวัยเรียน มีการแนะนำการออกกำลังกาย การดูแลสุขภาพผู้สูงอายุ มีการตรวจทางห้องปฏิบัติการพื้นฐาน ตลอดจนการตรวจรักษาฟัน ถอนฟัน การกายภาพบำบัด โดยตรวจรักษาแพทย์แผนไทยด้วยค่ะ และก็มีกิจกรรมให้ความรู้ด้านสุขภาพด้วย
กิจกรรมทั้งหลายนี้นะคะ มุ่งเน้นให้ทุกฝ่ายร่วมแรงร่วมใจรวมพลังประสานความรักความสามัคคี เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ให้สังคมไทยกลับสู่สังคมแห่งความสงบสุขสันติและสามัคคี โดยให้ส่วนราชการหน่วยงานต่างๆของรัฐรวมทั้งองค์กรภาคเอกชน ออกมาให้บริการและรับทราบสภาพปัญหาความเดือดร้อนที่แท้จริงของประชาชน เพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายของประชาชนในการติดต่อราชการ ลดค่าครองชีพให้กับประชาชนในภาวะเศรษฐกิจปัจจุบันค่ะ
ค่ะ